เสียวมากเลยครับ10 ล้อช้านิดนึงช้านิดนึง ถ้าเราพลาดขึ้นมาเราจะไปอยู่ใต้รถ10 ล้อครับ เวลาขับต้องมีสตินิดนึงนะครับอะไรได้ไม่ได้นะผม โอ้ยไม่รู้คลองสี่หรือยังครับ เลยไปแล้วเนี่ย มีเอสโซปั๊มตาดาวเหรอ น่าจะยังไม่ถึงครับระวังรถครับ ถอนเกียร์ไว้ก่อนครับเจอรถเจอยูเทิร์นครับ เอสโซ สายคลองนี่ผมมันไม่ชำนาญมาก ปั๊มตาดาวติดกันเดี๋ยวนะไม่น่าใช่ นี่น่าจะคลอง3อยู่นะครับผม อันนี้ปตท.แต่เป็นฝั่งขวานะครับผม ระวังรถยูเทิร์นครับ ชะลอครับชะลอชะลอ นี่ครับ วัดสายไหมไม่ใช่ครับเลยไปอีกครับ คันหน้าขับช้าครับ ตรงนี้ก็ไม่มีวัดครับปตท.อีกอันหนึ่งหรือเปล่าครับเดี๋ยว เต่าเราไม่ได้อาใช่ไหมโอเค โอ้ยมันไกลไปไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ น้องบอกเลยบิ๊กซี ยูเทิร์นครับระวังครับ ตามยูเทิร์นนี่เราชะลอกันหน่อยนะครับคืออย่าไปซัดอย่างเดียวครับ อย่าคิดว่าเราเขาเห็นเรานะคือคิดว่าเราล่องหนครับ ชะลอได้ชะลอไปเลยครับ อยากจะซัดเมื่อไหร่มันโล่งๆค่อยซัดก็ได้ คืออย่าไปใจร้อนมันต้องซัดอย่างเดียวแข่งกับเพื่อนอะไรเงี้ย คนเรามันไม่ได้วัดกันเก่งกันที่เรื่องใครขับ top speed ได้เยอะอะไรเงี้ย นี่ครับเห็นไหม บางทีเจอเปลี่ยนเลนเงี้ยเราจะเบรกไม่ทันครับถ้าเกิดเรา ไม่ดูดีๆครับ เลยมาไกลอ๋อแมคโดนัลล์นี่ไงครับ น่าจะไปข้างหน้าอีก เดี๋ยวพระเขาจะสวดก่อนครับเราจะไม่ทันนะครับผมสาตั้งใจจะมาเนี่ย ชะลอเลยครับเจอในเมืองอย่างเงี้ย ไหนว่าวัด ลำลูกกา คลองห้าเฮ้ยนี่มันคลองห้าแล้วเหรอเนี่ย อ๋อเจอแล้วปั๊มปตทกับคาวเทคโอเค อยู่คลองห้านะผม ไปยูเทิร์นครับ รถกำลังจะข้ามเลนระวังนิดนึง โอเควัดคลอง วัดนี้หรือเปล่าวะ ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้เลยนะ น่าจะเนี้ยแหละมั้งเลยปั๊มแล้วก็ยูเทิร์น วัดใช่วัดซ้ายมือนี่ไหม ดูกันนะครับ เลย ทำไมมืดจังอะ จอดไหนวะเนี่ยสวยละไม่รู้ เสียงดังป่ะ ขออภัยนะไม่รู้ใช่วัดนี้ไหมเดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวมา มีมอเตอร์ไซค์อยู่น่าจะ ครับ เปิดอยู่ครับ ไม่มีเลย เดี๋ยวพี่ มาทันไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับ